สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ mattmass นะครับกับ Monster Hunter Stories สอง วิดีโอครับผม และคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมก็อยากจะมาแชร์เทคนิคในการจัดการเจ้า Kulve Taroth หรือว่าแพะทองของเรานั่นเองนะครับที่เพิ่งลงมาในอีเวนต์ล่าสุดเลยนะครับในการอัปเดตของ Monster Hunter Stories สอง ซึ่งแพะทองเนี่ยเป็นหนึ่งใน quest ที่เรียกว่ายากที่สุดในเกมเลยก็ได้นะครับเพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยจะมีเรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวนะครับเราจะต้องจบ quest นี้ให้ได้ภายใน สามสิบ นาทีครับผมนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้มันยากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูกันเลยว่าผมใช้วิธีอะไรนะครับในการจัดการเจ้าแพะทอง ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะต้องมาดูเรื่องของตัว quest กันก่อนนะครับว่า quest เนี่ยมันมีหน้าตายังไง quest ก็จะเป็นแบบ multiplayer นะครับเราสามารถเข้ามาได้ที่ local play หรือว่าจะเล่นเป็นแบบออนไลน์ก็ได้นะครับส่วนตัวผมผมผ่าน quest นี้ได้ทั้งแบบออนไลน์แล้วก็ทั้งแบบ single player นะครับในกรณีที่เราออกไปเล่นเป็น single player เนี่ยเขาก็จะมี เอ ไอ หรือว่า เอ็น พี ซี มาให้เรานะครับมาคู่กับเราก็สามารถผ่านได้เหมือนกัน แต่อาจจะไม่ได้ทำเวลาได้เร็วเท่ากับตีกับเพื่อนของเราเองนะครับซึ่งตัว quest เนี่ยถ้าเพื่อนๆได้เห็นตรงนี้นะครับมันจะเป็น quest แบบ แปด ดาวนะครับชื่อว่า The Goddess of Gold ครับผมในตัว quest เนี่ยเราจะไม่ได้จัดการแค่แพะทองตัวเดียวนะครับการจะผ่าน quest ได้เราจะต้องจัดการมอนสเตอร์ถึง สาม ตัวด้วยกัน นั่นก็คือ Brachydios Astalos แล้วก็ Kulve Taroth นะครับซึ่งถ้าเราจัดการทั้ง สาม ตัวได้ภายใน ยี่สิบ นาทีเนี่ยเราก็จะได้ medal แบบทองมานะครับหรือว่า Gold ยี่สิบสาม นาทีได้แบบ Silver และ ยี่สิบแปด นาทีจะได้แบบ Bronze นะครับซึ่งตัว quest เนี่ยถ้าเราไม่สามารถจัดการมอนสเตอร์ทั้ง สาม ตัวได้ภายใน สามสิบ นาที เราจะถูกดีดออกจาก quest ทันทีเลยนั่นก็คือ quest ล่มนะครับเรื่องต่อมาที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือเรื่องการเตรียมตัวก่อนที่เราจะออกไปจัดการกับเจ้าแพะทองนะครับซึ่งแพะทองเนี่ยเขาจะแบ่งการต่อสู้ออกเป็น สอง เฟสหลักๆด้วยกันนะครับเฟสแรกเราจะต้องทำการปลดผ้าคลุมของน้องออกก่อนนะครับเหมือนกับในภาค Monster Hunter World เลยก่อนที่เราจะจัดการมันได้เนี่ยเราจะต้องปลดผ้าคลุมทองของเขาออกก่อนนะครับในเฟสนี้เขาจะแพ้สายฟ้าครับผมเพราะฉะนั้น หนึ่ง อาวุธและหนึ่งมอนสเตอร์ที่เราจะต้องนำไปก็คือมอนสเตอร์ธาตุสายฟ้ากับอาวุธธาตุสายฟ้านะครับต่อมาในเฟสที่ สอง หลังจากที่เราจัดการปลดผ้าคลุมของเขาได้แล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนธาตุไปเป็นการแพ้ธาตุน้ำแข็งนะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเอาอาวุธธาตุน้ำแข็งไปด้วยรวมไปถึงมอนสเตอร์ธาตุน้ำแข็งนะครับซึ่งส่วนตัวผมแล้วเนี่ยมอนสเตอร์ที่ผมจะนำไป สาม ตัวนะครับจะมีเป็นเนกิกันเต้หนึ่งตัวนะครับตัวที่ สอง ก็คือแอสทารอสนะครับเป็นมอนสเตอร์ธาตุสายฟ้าเป็นโบริเวอร์และตัวที่ สาม ก็คือวาลคาน่านะครับเป็นมอนสเตอร์ธาตุน้ำแข็ง ซึ่งทั้ง สาม ตัวนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆพยายามใส่ท่าทั้ง สาม รูปแบบเอาไว้นะครับเพราะว่าแพะทองเขาจะมีวิธีการโจมตีของเขาเป็นหลายรูปแบบเหมือนกันเดี๋ยวผมจะบอกตอน part ต่อไปนะครับก็คือให้เราใส่ท่าแบบ power speed แล้วก็แบบ technical ไว้ด้วยนะครับทั้ง สาม ตัวเลยเป็นธาตุไหนก็ใส่ธาตุนั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นตัวของ Boltreaver ของผมนะครับผมได้ทำคลิปการจัดบิวของ Boltreaver ไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ดูตรงนี้ก็ได้นะครับสามารถไปจัดตามกันดูได้เลย ก็จะมีท่า speed เป็นท่า Thunder Fist ของ Zinogre นะครับมีท่า Power เป็นท่า Plasma Pressure ของ Ivory Lagiacrus และท่า Technical ก็คือท่าของตัวเขาเองนะครับ Lightning Blade นั่นเอง ก็จะมีครบทั้ง สาม ท่าเลย ส่วนวาคาน่านะครับ อีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำว่าให้ใส่ครบทั้ง สาม ท่าเหมือนกัน จะมีท่า power เป็น Ice Launcher ท่านี้จะได้มาจากแกมมอสนะครับ ท่าแบบ speed ที่ผมเลือกมาใช้นะครับ อันนี้จะเป็น Vengeful Ice Drill ท่านี้จะได้มาจากตัวของเรียเกียนานะครับ และท่าที่ สาม ท่าสุดท้ายนะครับแบบ Technical เนี่ยผมจะเลือกใช้เป็นท่า Ice Spear นะครับ Ice Spear เนี่ยมันจะได้มาจากตัวของน้องหมานะครับพารามิวธาตุน้ำแข็ง ซึ่งตัวของวาคาน่าเนี่ยข้อเสียของเขาคือจีนของเขาจะเป็นจีนที่ไม่ได้โจมตีเดี่ยวหมดเลยนะครับ จีนจะมาเป็นท่าโจมตีหมู่หมดเลย ก็เลยจำเป็นจะต้องใส่ท่าพวกนี้เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะให้เราได้ใช้ตัวของ Double Attack ได้นั่นเอง เพราะว่าอีกหนึ่งปัจจัยหลักนะครับใน part แรกเราจะต้องทำการ break part ของเจ้าแพะทองนะครับ ถ้าเราไม่ break part ของเจ้าแพะทอง ต่อให้เราจัดการเลือดมันลดจนหมดนะครับ มันก็จะไม่หนี เราก็จะไม่สามารถฆ่ามันได้นั่นเอง เราจะต้อง break part ทั้ง สาม part ของมันให้แตกให้หมดนะครับ ซึ่งวิธีการ break part ที่ดีที่สุดเลยนะครับ นั่นก็คือการทำ double attack ครับผม เพราะฉะนั้นผมก็แนะนำว่านั่นแหละใส่ไปให้ครบทุกแบบนะครับ ส่วนเนกิเนี่ยผมเอาไว้เผื่อๆนะครับ ก็คือถ้าไม่มีท่าของตัวพวกนู้นทั้ง สองตัวแอสทารอสกับวาคาน่าเนี่ยเราก็จะมาใช้เนกิแทนก็ได้นะครับ เนกิผมก็มีท่าโจมตีครบทั้ง สาม แบบเหมือนกันนะครับ รวมไปถึงผมใช้เนกินี่แหละในการจัดการทั้งแบล็กเดียสแล้วก็ตัวของแอสทารอสนะครับ ต่อมาก็คือทางฝั่งของชุดเซตและก็อาวุธของเรานะครับ ผมแนะนำว่าให้เราเลือกเป็นดาบหรือไม่ก็ค้อนไปนะครับ ทั้งธาตุสายฟ้าและธาตุน้ำแข็ง เจ้าตัวแพะทองเนี่ยมันไม่แพ้ทางฝั่งของธนูนะครับ มันจะมีบาง part ของมันแพ้ธนู แต่ part ส่วนใหญ่ของมันเนี่ยจะแพ้ดาบกับค้อนนะครับ ทางฝั่งของอาวุธเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นดาบโล่ของคิรินนะครับ ถ้าจะเป็นธาตุสายฟ้า ซึ่งส่วนตัวผมจะชอบใช้ดาบโล่มากกว่านะครับ เพราะว่าดาบโล่เนี่ยจะมีท่าในการเคาน์เตอร์ได้ด้วยนะครับ ถ้าเราได้ทำ quest ปลดล็อกการเคาน์เตอร์มาแล้วนะ ซึ่งมันจะมีผลดีมากๆนะครับ เพราะแพะทองเขาจะมีท่าหมู่ ก็คือตอนเขากลิ้งกับตอนที่เขาพ่นไฟนะครับ เราจะทำการตั้งเคาน์เตอร์ เราจะจัดการเขาได้เร็วขึ้นนั่นเองครับ ถ้าเราเลือกเป็นค้อนนะครับ อีกหนึ่งอย่างก็คือค้อนของ Thunder Lord Zinogre นะครับ เป็นค้อนที่มีธาตุสายฟ้าที่ดีมากๆเหมือนกัน ต่อมาก็คืออาวุธธาตุน้ำแข็งนะครับ ถ้าเป็นอาวุธธาตุน้ำแข็งผมก็แนะนำเป็นดาบของเจ้าวอลคาน่านะครับ จะเป็นดาบใหญ่ของวอลคาน่าก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นดาบโล่ของวอลคาน่าก็ได้เช่นกัน ส่วนถ้าเป็นค้อนเนี่ย ในกรณีที่เราเลือกเป็นค้อนนะครับ ก็จะมีทางฝั่งของค้อนวอลคาน่านะครับ และค้อนอีกตัวหนึ่งที่เป็นธาตุน้ำแข็งเหมือนกันก็คือคูชาร่านะครับ แต่ว่าค้อนของวอลคาน่าเนี่ยมันจะมี damage ที่สูงกว่านะครับ แต่ส่วนตัวผมผมเลือกใช้เป็นทางฝั่งของ Hunting Horn ของวอลคาน่านะครับ เพราะว่า Hunting Horn ของวอลคาน่าเนี่ยเขาจะมีท่า Evasion Rift นะครับ นั่นก็คือเราจะสามารถทำให้ทั้งปาร์ตี้เนี่ยหลบการโจมตีได้หนึ่ง turn นะครับ เราจะรู้ค่อนข้างง่ายนะครับ ตอนที่แพะทองเขาจะพ่นไฟ หรือว่าตอนที่เขาจะกลิ้งเนี่ยเราสามารถใช้ท่านี้หลบการโจมตีของเขาได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ดีมากเลย ก็แนะนำเป็น Hunting Horn ของวอลคาน่าก็ได้นะครับ ต่อมานะครับก็คือ strategy การไปจัดการเจ้าแพะทองนั่นเองนะครับหลังจากที่เราเตรียมตัวอะไรเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการรับ quest นะครับลง quest ไม่ว่าจะเล่นเป็นคนเดียวหรือว่าจะเล่นเป็น สอง คนกับเพื่อนก็ได้นะครับในกรณีที่เราเล่นคนเดียวนะครับเราก็จะมี เอ็น พี ซี เพิ่มมาให้เรา หนึ่ง ตัว อันนี้ผมก็แนะนำว่าให้ไปตีเจ้า Astalos กับ Brachydios ให้เสร็จก่อนนะครับแล้วเราค่อยพุ่งไปที่แพะทอง แต่ในกรณีที่เราเล่นกับเพื่อนนะครับเล่น สอง คน ซึ่งวิธีที่เร็วที่สุดนะครับก็คือให้เราแบ่งกันไปตีนะครับให้คนหนึงไปตี Astalos และอีกคนหนึ่งไปตีเจ้า Brachydios นะครับผมเล่นในไลฟ์นะครับมีเพื่อนๆมาจอยกับผมเนี่ยเราแบ่งกันไปตีคนละตัวแล้วก็ไปเจอกันตรงกลางที่แพะทองนะครับทำเวลาได้ สิบเจ็ด นาทีเร็วมากๆเลย ซึ่งหลังจากนั้นนะครับที่เราจัดการกับเจ้า Astalos แล้วก็ Brachydios ได้แล้วมาเจอแพะทองเนี่ยเราจะเริ่ม phase ที่ หนึ่ง กับแพะทองนะครับหน้าที่หลักของเราก็คือการปลดผ้าคลุมของน้องนั่นเองครับซึ่งวิธีการปลดผ้าคลุมคือเราจะจะต้องจัดการ part ทั้ง สาม part ของเขาให้แตกให้หมดนะครับก็จะมีขาสองข้างนะครับแล้วก็เป็นหางของเขานะครับก็คือตัวผ้าคลุมของเขานั่นเอง ซึ่งใน phase นี้เนี่ยอย่างที่ผมได้บอกไปว่าเขาจะแพ้สายฟ้านะครับก็ให้เราเลือกเป็นมอนธาตุสายฟ้าออกมา แล้วก็ให้เราเลือกเป็นอาวุธธาตุสายฟ้านะครับจะเป็นค้อนหรือว่าจะเป็นดาบโล่ก็ได้ ซึ่งวิธีการที่เราจะ break part ของเจ้าแพะทองให้ได้เร็วที่สุดเนี่ยก็คือให้เราพยายามทำ double attack ให้ได้บ่อยที่สุดนะครับเราจับคู่กับมอนของเราเองก็ได้ หรือว่าจะจับคู่กับทางฝั่งของมอนของ เอ็น พี ซี หรือว่ามอนของเพื่อนเราก็ได้นะครับ ซึ่งใน phase แรกเนี่ยแพะทองมันจะโจมตีเป็นแบบ technical นะครับตอนที่เขายังไม่โกรธแต่หลังจากที่เขาโกรธแล้วเขาจะโจมตีเป็นแบบ power ถ้ามันโจมตีเป็นแบบ technical เราก็จำเป็นจะต้องใช้ท่าที่เป็นแบบ power นะครับถ้าเราใส่ท่า power เข้าไปให้มอนสายฟ้าของเรานะครับเราก็สามารถทำ double attack ได้ค่อนข้างง่ายเลย ซึ่งใน phase นี้เนี่ยเรามีท่าที่ควรจะระวังอยู่หนึ่งท่านะครับนั่นก็คือ golden roll ครับผมท่านี้จะเป็นท่าที่เขากลิ้งทับเรา แล้วก็จะทำ damage ใส่ปาร์ตี้ของเราทุกคนเลย ซึ่งเราจะสังเกตได้ง่ายๆ จากตอนที่เขาไม่เล็งใครนะครับใน phase แรกที่เขาโจมตีเป็น technical ถ้าเขาไม่ได้เล็งใครเนี่ยเราก็มองมาตรงกลางนะครับมันจะทำการกลิ้งหลังจากนั้นนะครับในกรณีที่เราเล่นเป็นดาบโล่นะครับผมก็แนะนำว่าให้เราตั้งเคาน์เตอร์เลยนะครับเพราะว่าเราจะได้ไม่เสีย damage ใน turn นั้นไปนะครับรวมไปถึงเราจะได้รับ damage ที่ไม่แรงมากด้วยนะครับถ้าเราตั้งเคาน์เตอร์แต่ต่างกันนะครับในกรณีที่เขา enrage ขึ้นมานะครับใน phase นี้ เขาจะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีของเขาเป็นแบบ power นะครับแล้วในกรณีที่เขาไม่ได้เล็งใครเนี่ยเขาก็จะพ่นไฟหรือว่าใช้ท่า core burst ของเขานั่นเองนะครับในกรณีที่เขาพ่นไฟเนี่ยผมก็แนะนำว่าเราอาจจะเอาตัว hunting horn ของเราออกมาก็ได้นะครับแล้วก็กดหลบหรือไม่เราก็กดตั้งเคาน์เตอร์ปกติก็ได้นะครับเพราะไฟใน phase นี้เนี่ยยังไม่ได้แรงมากเท่ากับ phase ที่สองนะครับซึ่งหลังจากที่เราตี part ของเขาครบแล้วนะครับทั้งสาม part ตีให้แตกให้หมดนะครับในกรณีที่เราตี part แตกไม่หมด แต่ว่าเลือดของเขาหมดไปแล้วเนี่ยเขาก็จะยังไม่ปลดผ้าคลุมและหนีไปนะครับเราจำเป็นจะต้องตี part ของเขาให้แตกให้หมดก่อน ไม่งั้นมันจะไม่หนีนะครับพอเราตี part ของเขาแตกหมดหลังจากนั้นหนึ่ง turn เราโจมตีเขาหนึ่งครั้งนะครับเขาก็จะหนีไปเลยพอเขาได้รับ damage ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยเราจะต้องตามเขาไปนะครับไปเป็น fight ที่สอง ยกที่สองนะครับระหว่างทางเดินมานะครับให้เราเดินจาก map ตรงนั้นเนี่ยที่เราได้เจอแพะทองนะครับขึ้นไปข้างบน จะมีเจ้าลิงอยู่ตัวหนึ่งนะครับตรงนี้ผมก็แนะนำว่าให้ระวังนะครับอย่าให้ ลิงมันเข้ามาโจมตีเราเพราะมันจะเสียเวลานะครับแล้วเราจะทำเวลาไม่ทัน เมื่อเรามาเริ่ม phase สองปุ๊บเนี่ยจะเป็น phase ที่เขาทำการปลดผ้าคลุมออกมาแล้ว เขาจะเปลี่ยนธาตุไปเป็นแพ้น้ำแข็งแทนนะครับก็ให้เราเอาวาคาน่าออกมานะครับวาคาน่าน่าจะเป็นมอนน้ำแข็งที่เก่งที่สุดตอนนี้นะครับซึ่งการโจมตีของเขาใน phase นี้นะครับเขาจะเริ่มโจมตีเป็นแบบ speed นะครับ part ของเขาก็จะเหลือแค่สอง part นะครับจะเป็นที่ตัวกับที่เข่าของเขาซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่าให้เราโฟกัสที่เข่าของเขานะครับเพราะว่าในกรณีที่เราหักเข่าของเขาได้เขาจะล้มทันทีเลยแล้วเราสามารถเปิด Opening ทำ damage ชุดใหญ่ใส่เขาได้นั่นเองนะครับซึ่งใน phase นี้เนี่ยในกรณีที่เขาไม่ได้โกรธนะครับยังไม่ได้ enrage เวลาเขาไม่ได้เล็งใครอ่ะไม่ได้มีสายขึ้นมานะครับเขาจะหันหน้าไปที่ใครคนใดคนหนึ่งซึ่งเขาจะใช้ท่าที่ชื่อว่า Glory Spear นะครับท่านี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่าที่แรงเหมือนกันนะครับถ้าเขาใช้เล็งมาที่เราเนี่ยเราอาจจะตั้งเคาน์เตอร์ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าใช้เล็งไปที่ monster ก็อาจจะกดหลบให้ monster ก็ได้นะครับหรือว่าก็ต้องยอมโดนรับ damage ไปแล้วก็ heal ใน turn ต่อไปนะครับแต่ว่าในบางครั้งถ้ามันแรงมาก monster ก็ตายเหมือนกันก็มีนะครับชนทีเดียวปุ้มวอคาน่าผมดับไปเลยก็มีเหมือนกันนะครับหลังจากนั้นนะครับแพะทองเขาก็จะทำการโกรธขึ้นมานะครับหรือว่า enrage หลังจากที่เขา enrage เนี่ยเขาจะมี turn ในการโจมตีเพิ่มขึ้นเป็นสอง turn นะครับเขาจะใช้สองท่าในครั้งเดียวก็ให้ระวังว่าเขาจะใช้ Core Burst บางครั้งเขาแค่ Double Attack กับเรานะครับแล้วก็ตาต่อไปเนี่ยเขา Core Burst เลยก็มีเหมือนกันนะครับอีกหนึ่งข้อควรระวังในการต่อสู้กับแพะทองนะครับในกรณีที่เราเล่นเป็น Single Player แล้วเราออกมากับ เอ็น พี ซี นะครับหลายๆครั้งที่ผมออกมาเล่นกับแพะทองเนี่ยเราไม่ได้แพ้เพราะว่าเราแพ้นะครับเราแพ้เพราะว่า เอ็น พี ซี ตายครับผมก็ให้ดูแลเขาดีๆนะครับพยายามเติมหัวใจให้เขาอย่าให้หัวใจเขาหมดเหลือหนึ่งนะครับให้เป็นสองเอาไว้จะดีกว่าเพราะว่าเป็นสองเอาไว้เนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะไม่มีใครตายพร้อมกันสองคนนะครับแล้วก็เช่นกันนะครับในกรณีที่เขาโกรธเขาก็จะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีของเขาเป็นแบบ power นั่นเองนะครับและถ้าเขาไม่ได้เล็งใครมองมาตรงกลางนะครับก็ให้สันนิษฐานไว้เลยว่าเขาจะใช้ Core Burst หรือว่าพ่นไฟนั่นเองก็ให้เราเอา Hunting Horn ออกมากดหลบหรือว่าตั้งการ์ดนะครับแล้วบางครั้งเนี่ยเขา Core Burst ซ้ำสองครั้งเลยก็มีนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ดวงของคนเลยผมเคยโดนมาแล้วเหมือนกันกดหลบสองครั้งติดกันรัวๆนะครับโชคดีที่มี Kinship Gauge เหลืออยู่นะครับผมแนะนำว่าตัวของ Kinship Gauge เนี่ยให้เก็บเอาไว้นะครับเก็บไว้ใช้ท่าหลบหรือว่าเอาไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินดีกว่านะครับถ้า Kinship Gauge ของเราเต็มแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ท่าไม้ตายของเราก็ได้นะครับเราปล่อยให้ทางฝั่งของ เอ็น พี ซี ใช้ไปนะครับยกเว้นว่าเรากับ เอ็น พี ซี เนี่ยมี Kinship Gauge ที่พร้อมกันนะครับเต็มพร้อมกันเลยก็ใช้ท่าไม้ตายไปก็ได้นะครับเพราะมันจะได้ damage ที่แรงมากหลักๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าเราไม่มีอะไรพลาดหลังจากนี้เราก็น่าจะจัดการเจ้าแพะทองลงได้นะครับซึ่งแพะทองตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างยากแล้วนะครับเพราะเรื่องของเวลาเราจำเป็นจะต้องตีให้ทันก่อนสามสิบนาทีนะครับเพราะฉะนั้นตอนที่กดท่านี้ก็อย่าคิดนานเกินไปนะครับตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นตัวที่ไม่ได้ยากนะครับยังมีตัวยากที่กำลังจะมาหลังจากนี้อีกตัวนี้เป็นตัวง่ายนะครับแพะทองเนี่ยซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวยากของเขาเนี่ยจะมายังไงนะครับมารอดูกันในอีเวนต์ถัดไป โอเค สุดท้ายนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่ง quest ที่สนุกมาก ยิ่งเล่นแบบทำเวลานะครับทำให้ได้ต่ำกว่า ยี่สิบ นาที เราจะได้ตั๋ว เอส อาร์ มาฟรีๆด้วย หนึ่ง ใบ เป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยนะครับ ลองไปทำกัน สุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง mattmass กันด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Monster Hunter Stories สอง วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ